สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องชอกอฟรถมือสองครับ วันนี้มี Toyota Soluna นะครับ ตัวสปอร์ตนะครับ ชุดแต่งจากโรงงานนะครับ คันนี้มีตำหนิสีไม่สวยครับ มีไฟท้ายแตกครับ สีขาวด้านหลังกระจกหลังนี้ลอกให้แล้วนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นครับ รถพร้อมใช้งานครับ ภายในสวยครับ มีรายละเอียดให้ชมตามคลิปนะครับ
ครับ สวัสดีครับ เอ ฟ ซี ช่องชอกอฟรถมือสองนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมารีวิว Toyota Soluna หยดน้ำนะครับ ตัวสปอร์ตี้ตัว สองพันสอง นะครับ ปี สองพันสอง เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ คันนี้ บรรยากาศดีๆครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ ออกมารีวิวรถให้ดูกันครับ มาดูโดยรอบครับ อันนี้กระจกไม่เป็นไรนะครับ เขาเอาสติกเกอร์ครับ กรองแสงมาปิด ลอกออกได้ครับ กระจกไม่แตกนะครับ มาดูสภาพโดยรอบครับ คันนี้สีมีซีดมีแลกเกอร์ลอกตามอายุการใช้งานนะครับ มีลอก ประมาณนี้ครับ สีไม่ค่อยสวยครับ สีไม่ค่อยสวย แต่เครื่องดีครับ เครื่องดีแอร์เย็นครับ วิ่งไกลได้สบายครับ มาดูโดยรอบคันครับ คันนี้ได้แม็กเดิมโรงงานนะครับ แม็กเดิมโรงงาน ได้แม็กเดิมโรงงานครับคันนี้ ยางพอใช้ได้นะครับ สีกระโปรงหน้ามีแตกนะครับ มีแตกหน่อย คันนี้เล่มพร้อมชุดโอนครับ ภาษีขาดเกินนะครับ ภาษีขาดเกินครับคันนี้ คันนี้ตัวสปอร์ตี้นะครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Vios นะครับ สปอร์ตี้ สีมีลอกหน่อยนะครับ กระจกขึ้นลงได้สี่บานนะครับ ปรับข้างไฟฟ้าใช้ได้นะครับ เกียร์ออโต้เข้านิ่มๆครับ คันนี้ มาดูภายในกันครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็น central lock นะครับ central lock ใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็น Kevlar มาจากโรงงานเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแต่งครับ ภายในพอใช้ได้ครับ ไม่ถึงกับสวยไม่ถึงกับขี้เหร่ครับ เบาะลายสปอร์ตมาจากโรงงานนะครับ เครื่องเสียงมีให้ครับ power มีหนึ่งตัวนะครับ ใต้เบาะ มี power หนึ่งตัวภายในสะอาดครับ กระจกขึ้นลงได้สี่บานนะครับ ขึ้นลงได้สี่บาน แอร์เย็นครับ เอาไปใช้งานกันแดดกันฝนไม่ผิดหวังครับคันนี้ ดูเบาะหลังกันครับ ของเล่นลูกชายเอามาด้วย ภายในสะอาดครับ เบาะ หลังไม่ขาดก็มีตำหนิหน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งาน แผงประตูพอใช้ได้ครับ ไม่ถึงกับสวยครับ แล้วก็ไม่ถึงกับน่าเกลียด คันนี้ไม่เคยแก๊สนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยครับ มาดูฝาท้ายกันครับ ฝาท้ายสวยๆครับ ยางอะไหล่มีให้ครบนะครับ มีแรงมีให้นะครับ แม่แรงก็มีให้ ครบนะครับ รถไม่เคยแก๊สครับ ไม่มีไม่มีรูนะครับ ฝาหลังสวยๆครับ เออตำหนิไฟท้ายแตกนะครับ ไฟท้ายมีแตก ขายตามสภาพครับ ราคานี้ ถ้าให้เก็บก็เก็บได้ครับ แต่ราคาก็จะสูงขึ้นอีก ก็เลยขายตามสภาพไปดีกว่าครับ ครับ พอใช้ได้ครับ มาดูห้องเครื่องกันครับ ชิบ ห้องเครื่องดีนะครับ เครื่องสวยๆ เพจยังอยู่นะครับ งอกอ เพจเลเบล รถไม่เคยชนหนักนะครับ แต่มีทำสีทำอะไรมาแล้วครับ ตามอายุการใช้งานเนาะ ประมาณนี้ครับ ห้องเครื่อง ประมาณนี้ครับ ลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เครื่องดีมากครับคันนี้ ชื่อ เกจความร้อนน้ำมันใช้ได้นะครับ ความเร็วใช้ไม่ได้นะครับ วัดรอบใช้ได้ครับ ระบบแอร์เย็นนะครับ แต่ใช้ได้ครับ เป็นแต่ เป็นแต่หอย โอ ดี ทดรอบใช้ได้นะครับ ใช้ได้ขี่ดีครับคันนี้ กระจกมองหลัง ตัวนี้เป็นตัว Sporty นะครับ เป็นตัว Sporty ปี สองพันสอง ก่อนที่จะเป็น Vios นะครับ หมดตัวนี้ก็หมด ไม่ได้ทำแล้วครับ เปลี่ยนจากเจนนี้ก็เป็น Vios ครับ ปัดน้ำฝนใช้ได้นะครับ ปัดน้ำฝนใช้ได้ยิงน้ำหน้ากระจกใช้ได้นะครับ นี่ครับ รถพร้อมใช้งานครับ เอาไปใช้งานได้เลย ไปต่อภาษีโอน ใช้งานได้เลยครับ สอบถามได้นะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง แปด ห้า หก ครับ ชอก๊อฟรถมือสองครับ ขอบคุณครับ รถสวยๆครับ